สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกี๊ยวหมูน้ำตรา CP
รถยนต์ที่ติดป้ายทะเบียนป้ายสีขาวตัวอักษรสีดำ วิ่งอยู่ที่ประเทศนะครับเพื่อนบ้านของเราก็คือลาวนะฮะครับ หมายความว่า
B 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 B
เอเปล่า คือ ข้อ4ครับผ่อนไม่หมดครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่ารถยนต์ที่สปป.ลาว จะซื้อด้วยเงินสดกันเป็นส่วนใหญ่ครับ ยกเว้นก็แต่รถบางยี่ห้อที่มีราคาแพง จึงจะต้องซื้อด้วยเงินผ่อน และติดป้ายทะเบียนสีขาวตัวอักษรสีดำเพื่อบ่งบอกให้รู้ว่ายังผ่อนอยู่ โดยหากผ่อนหมดแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นป้ายสีเหลืองพื้นสีดำนั่นเองครับ นอกจากนี้รถที่มีป้ายสีขาวตัวอักษรสีดำก็ยังหมายถึงรถรับจ้าง หรือรถที่ใช้ในการประกอบธุรกิจได้ด้วยเช่นกันส่วนรถยนต์ที่มีป้ายทะเบียนสีขาวตัวอักษรสีฟ้า จะหมายถึงรถยนต์ที่ได้รับการยกเว้นภาษีบางส่วน ในขณะที่รถยนต์ที่ใช้ในราชการ หรือหน่วยงานของรัฐบาลลาวนั้น จะมีป้ายทะเบียนพื้นสีฟ้า ตัวอักษรสีขาวแบบนี้นั่นเองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่างที่เฉลยไปนะคะว่ารถที่ยังผ่อนไม่หมดของประเทศลาวเนี่ยป้ายทะเบียนจะเป็นสีขาวนะคะ การที่เราจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านต่างๆ การที่เราได้ทำการบ้านไปก่อนศึกษาว่าบ้านเขาเมืองเขาเป็นยังไง ความแตกต่างยังไงเนี่ยก็จะทำให้เราเวลาไปเที่ยวเนี่ยสนุกสนาน แล้วก็จะได้รับความรู้เพิ่มเติมด้วยค่ะ
ตอนนี้สรุปคะแนนกันหน่อยดีกว่าครับสีแดงนำไปเป็น20-16 ครับ เป็นครั้งแรกนะที่สีแดงนำนะครับห่างกัน4คะแนนครับแต่ข้อต่อไปคะแนนคูณ2นะฮะ
ค่ะ
มีโอกาสนะครับจะพลิกจะเท แล้วแต่นะครับแล้วแต่น้องนะฮะไปต่อที่ข้อ3ครับสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
ถ้าหากน้องๆมีโอกาสได้ไปเยือนประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามแล้วล่ะก็ อีกหนึ่งสถานที่ที่พี่ไอน์สไตน์แนะนำว่าไม่ควรพลาดไปเยี่ยมชมเลยก็คือ พิพิธภัณฑ์หลักฐานสงครามณนครโฮจิมินห์ซึ่งได้รับการจัดอันดับว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุดอันดับ 5 ของเอเชีย จากการสำรวจของ TripAdvisor เว็บไซต์ข้อมูลท่องเที่ยวนั่นเองครับสำหรับพิพิธภัณฑ์หลักฐานสงครามแห่งนี้ นับว่าเป็นแหล่งรวมประวัติศาสตร์ อาวุธยุทโธปกรณ์ รวมถึงความทรงจำอันเจ็บปวดที่เกิดจากสงครามได้เป็นอย่างดี โดยบริเวณภายนอกอาคารพิพิธภัณฑ์นั้น จะเป็นโซนแสดงชิ้นส่วนอาวุธสงคราม ไม่ว่าจะเป็นระเบิด ขีปนาวุธ รถถัง เฮลิคอปเตอร์ และเครื่องบินของกองทัพทหารอเมริกัน ส่วนโซนถัดมาก็จะเป็นการจัดแสดงคุกจำลองที่เรียกว่ากรงเสือ ซึ่งเป็นคุกที่รัฐบาลเวียดนามใต้ใช้คุมขังนักโทษการเมืองไว้ โดยโซนนี้จะทำให้เรามองเห็นสภาพความเป็นอยู่ที่ทรมานของนักโทษได้อย่างชัดเจน ทั้งคุกแคบๆ เครื่องทรมานร่างกาย และเครื่องประหารแบบกิโยติน ที่ถูกนำเข้ามาใช้ในเวียดนามโดยฝรั่งเศส ในขณะที่ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์ จะเป็นการจัดแสดงวัตถุเอกสาร และภาพถ่ายช่วงสงครามอีกนับหมื่นชิ้น ที่ถ่ายทอดเรื่องราวอันน่าหดหู่สะเทือนใจอย่างเช่น ภาพผลกระทบจากสารเคมีฝนเหลือง ที่สร้างให้เกิดความเสียหายกับสิ่งมีชีวิต และกลายเป็นบาดแผลลึกในใจคนเวียดนามตลอดมา นอกจากนี้ก็ยังมีโซนจัดแสดงอาวุธมือของทหารอเมริกัน ทหารญี่ปุ่น รวมถึงทหารเวียดกง ที่ต่อสู้ผู้รุกราน ด้วยความกล้าหาญและรักชาติไม่แพ้กัน และระหว่างที่กำลังเดินชมโซนนี้นี่เอง พี่ไอน์สไตน์ก็ได้เจอกับท่อน้ำซึ่งมีความสำคัญกับชาวเวียดนามมากๆในยุคสงคราม เอาล่ะครับ งั้นน้องๆ ลองทายกันดูสิครับว่า ในยุคสงคราม ท่อน้ำนี้มีประโยชน์อย่างไร
เอาละสิ ย้ำนะครับว่าเจ้าท่อน้ำเนี่ยมันเคยอยู่ในยุคสงครามมาก่อนนะฮะ ประเด็นก็คือว่ามันถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างอื่น แต่ประโยชน์ที่ว่านั้นคิดว่าเอาไว้ทำอะไรคิดครับ
คิดว่าเป็นอะไร
เอาไว้ทำอะไรครับ
เก็บของ เอาไว้ใช้ประโยชน์
หรือยังไง
น้ำเงิน
ค่ะ
มาเลยครับ เล่าให้ฟังหน่อย
ขอเริ่มคนแรกค่ะ
ได้เลย
อาจจะไว้ยิงปืนใหญ่
มันไม่ธรรมดานะ ถ้ายิงทำยิงไงครับ นี่อ้าวคนอื่นบ้าง
ความคิดหนูน่าจะเป็นที่หลบภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลุมหลบภัยพอศัตรูมาปั๊บ
หลบเลย
พอได้พอได้พอได้
น้ำเงินตอบไปแล้ว สีแดงกันบ้าง
ผมคิดว่าเอาไว้เก็บอาหารครับผม
ใช่
แบบว่าเวลาในศึกสงครามอาหารมันหายากครับ เลยโยนพวกเนื้อพวกข้าวลงไปในบ่อ
เก็บอาหาร
เก็บอาหาร
คือเหมือนกับว่าพอมีอะไรเนี่ยรีบเปิดปุ๊บเก็บไว้ก่อน
โยนไปเลย
โยนลงไป แล้วพอจะกินปั๊บ
ลงไปเอาครับ
ลงไปเอานะฮะ ฟังพี่รอนบ้างดีกว่า
ครับ ท่อน้ำเนี้ยเอาไว้ไปเลยครับแต่ท่อน้ำนี้คืออาจจะฝังเข้าไปใต้ดินครับ แล้วก็เวลามีเขาเรียกว่าทหารหรือมีกองทัพมาบุกเนี่ยนะก็คือผู้คนเนี่ยก็เข้าไปหลบอยู่ในท่อนี้เลยครับ
คือมุดท่ออยู่
ใช่ครับหลบเอาไว้ตรงนี้เพื่อให้เขาหาไม่เจอครับเป็นที่หลบภัยเลย
นี่ถ้ามีหลบภัย
ครับ
เลือกไหม
ผมเลือกครับ
อ่ะโอเคครับ พี่นุ้ยครับ
ครับ
รอนที่รอนพูดมามีเหตุผลมากนะ นะฮะแต่รอนผิดไปนิดหนึ่งเท่านั้นเอง
ตรงไหนจ๊ะพี่จ๋า
นะฮะคือเมื่อกี้ตอนฟังทางทีมสีน้ำเงินพูดเนี่ยคือนุ้ยไม่อยากให้ทุกคนแบบแสดงความคิดเห็นไปโดยที่ยังไม่รู้เพราะมีน้องคนหนึ่งพูดออกมาบอกว่าให้เป็นหลุมหลบภัยแต่เพื่อนหัวเราะก็
หัวเราะปอพี่
หลุมหลบภัย ไม่อยากให้แบบว่า ถ้าไม่มั่นใจหนุ่ยเพิ่งหัวเราะเพื่อนได้ไหมเพราะคำตอบที่จะบอกมันคือคำตอบที่ถูกต้อง
มันคือ
หลุมหลบภัยนะฮะ นี่คุณดูฮะ มันวางอย่างนี้เลยมันวางให้เห็นแบบนี้เลยมีลูกจูงลูกมีหลานจูงหลาน
นี่หลานจูงหลาน
เข้าไปสมมุติมีใครมาจับเราปุ๊บ
ไว้
แล้วก็ทำไมปิดฝา เพื่อนก็ไม่เปิดกลายเป็นปลาร้า
อ้าวสรุปคือหนูยืนยันว่าอย่าเพิ่งหัวเราะเพื่อนเพราะมันคือ
หลุมหลบภัยฮะ
เอาละสิครับแต่ถ้าใครคิดว่ายังไม่ใช่จะมีอาวุธหรือเปล่าฟังพี่บุ๊คโกะก่อน
พี่จะบอกเลยว่าหลุมหลบภัยมันเล็กเกินไปแต่เมื่อกี้ที่ตะขบพูดถูกต้องเลยด้านบน
ไม่ใช่ตะขบ
ไม่ใช่ตะขบไม่ใช่ตะขบ
เขามีชื่อน้องอะไรนะคะ
ชื่ออะไรนะคะ
ณัฐวุฒิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ณัฐวุฒิ
หนูอะ พี่มองไม่เห็นแล้วค่ะหนู เขมิกาพูดมีส่วนถูกเพราะ
เขมิกา
ยัง
นี่คือกับดักจริงๆแล้วคืออะไรระเบิด เวลาที่ทหารอเมริกันมาและในนี้ไม่ระเบิด
อ่ะ
เป็นการล่อลวงทหารกลุ่มใหญ่มาตุ้มเดียวตายเป็นหมู่เป็นเหล่าเลย
โอ้ เอ๊หลุมหลบภัย
ทำไมมันมาฝั่งนี้ได้อะพี่
มีระเบิด
ระเบิด
มาลองฟังพี่โมบ้างข้อเมื่อกี้
เชื่อพี่เหอะจริง
คือผมจะบอกว่าข้อนี้เนี่ยมันไม่ใช่พี่บุ๊กโกะแน่นอนนะ
เห็นไหมไม่พูดสักทีอ่ะ
อ่ะ
ฮะท่อน้ำที่น้องๆเห็นเนี่ยเป็นท่อที่ไว้สำหรับเผาศพพวกทหารอเมริกันนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าบางทีเนี่ยทหารอเมริกันเนี่ยเขาไปรบที่นู่นแล้วเขาก็เหมือนกับเจอกับทหารเวียดนามใช่ไหมเขาก็แล้วก็เจอกับชาวบ้านเวียดนามด้วยเขาก็แอบสังหารทหารอเมริกันแล้วก็ไปทิ้งไว้ในบ่อนี้เพราะว่าถ้าไม่ซ่อนเนี่ยทหารอเมริกันมาเจอชาวบ้านลองนึกดูนะถ้ามาเจอชาวบ้านอ้าวคุณฆ่าทหารเขาก็ต้อง
อ้าว อ๋อ อ่ะ คุณค่าพวกฉัน
ฆ่าพวกฉันฉันก็ต้องฆ่าชาวบ้านเหมือนกัน
ก็กลายเป็นไม่จบ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่จบไม่สิ้นแต่วิธีการที่เวียดนามชนะอเมริกันได้คืออะไรฮะคือเขาประมาณว่าซ่อนๆอยู่ใต้ดินถูกไหมฮะแล้วเขาขึ้นมาฆ่าปุ๊บเขาถึงมีชัยชนะเหนือพวกอเมริกันถ้าสู้กัน ตัวต่อตัวตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้ได้แน่นอนเขาต้องใช้วิธีการในการลอบสังหาร
ครับ เพราะฉะนั้น
และเขาก็เอาศพเนี่ยมาทิ้งในท่อนี้เพื่ออำพรางเอาไว้ แค่นั้นเอง
อ๋อ เอาละครับดูแต่ละอย่างนี่คนละหน้าที่เลยนะฮะอันนึงเป็นเอาไว้หลบภัยอันนึงคือเป็นระเบิดเพื่อใช้ในการสังหาร
ครับ
อีกอันนึงคือใส่สิ่งที่เขาสังหารหรือว่าฆ่าไปแล้ว
และข้อนี้ double คะแนน
คือศพ คูณ2นะครับ
เพราะฉะนั้นต้องเทคะแนนถ้าใครอยากชนะ
เอาละครับวิเคราะห์ดีๆข้อสุดท้ายนะฮะแล้ว กดครับ มาดูกันครับว่าทั้งสองทีมคิดว่าท่อดังกล่าวไว้ทำ เอาละครับ แน่นอนแล้ว ว่า ต้องมีทีมใดทีมหนึ่ง
ชนะ
ชนะนะครับไม่มีเสมอแน่นอนนะครับและตัวท่อนะครับที่เราเห็นนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ สรุปแล้วในยุคสงครามนะครับ มันมีไว้เพื่อ
A C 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 A C
B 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 B
A C A C A C เท่านั้น
และไว้ใช้คือ